สวัสดีครับพบกับช่อง HiJACK Story ของเรานะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราไปวิ่งที่งาน Mitsubishi Motor Charity Run สองพันยี่สิบสอง ในระยะทาง สิบ กิโลเมตรนะครับ อ่ะ เบื้องต้นก็ให้ดูรูปคร่าวๆกันไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปดูคลิปกันว่าลักษณะการวิ่งหรือบรรยากาศงานวิ่งที่เราได้ไปวิ่งเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปที่ตัวงานนะครับ ซึ่งเมื่อวานก่อนที่จะมาแข่งขันวันนี้ผมได้ไปรับบิบมา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเนาะ ก็มาเริ่มที่วันที่จะแข่งขันเลย บรรยากาศงานค่อนข้างดีครับ เหมือนมีฝนตกก่อนหน้าที่จะมีการปล่อยตัวละ ก็อากาศเย็นสดชื่นดีครับ คนก็ค่อนข้างเยอะนะ งานนี้ถือว่างานใช้ได้เลยเนี่ยฟู้ดทรัคก็จอดเตรียมให้บริการนักวิ่งทุกท่านเลย อย่างเยอะเลยตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปวอร์มก่อนแล้วกันครับอ่ะ หลังจากที่เราวอร์มเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะไปเตรียมตัวที่จุดสตาร์ทแล้วกัน ว่าจะไปยืนอยู่ด้านหน้าหน่อย เนื่องจากคนเยอะมาก เราต้องไปรีบจับจองที่ อ่ะ ดูบรรยากาศกันไปครับอ่ะ เดี๋ยวสักหน่อยจะเตรียมตัวปล่อยตัวนักวิ่งแล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ไปต้องบอกเลยครับ คนเยอะมาก ช่วงแรกๆนี่ทำความเร็วไม่ได้เลย อื้อหือ ดูผมได้ซอกแซกเบียดไป ตอนนี้ภาพอาจจะแบบมัวๆหรือสั่นๆหน่อยนะครับ ตอนนี้กำลังหาช่องทางในการซอกแซก <laughs> พอเข้าที่เข้าทางแล้วก็ขออัดเลยละกัน อ่ะ ไปดูบรรยากาศตอนวิ่งกันครับผม บายคือตอนนี้อยากวิ่งไปด้วยพูดไปด้วย แต่ว่ามันทำไม่ได้จริงๆครับ ให้ดูจากสีหน้าท่าทางของผมแล้วกัน แล้วก็เราก็กำลังวิ่งตามพี่ๆ รองเท้าแต่ละคนนี่สวย สวยสดงดงามมากเลย เป็นมีแต่ขาแรงทั้งนั้นเลยงานนี้ อ่ะ ขอลุยต่อ ขอลุยต่อ เส้นทาง สิบ กิโลของเรานะครับ จะวิ่งที่สันเขื่อนของอ่างบางพระนะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าที่สวยสดงดงามและไม่ค่อยมีแดดเลย ไม่มีเลยดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเข้าในอ่างบางพระละ แล้วก็ขอวิ่งกันแล้วกัน
ยาวไป
เราก็จะมากลับตัวกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะกลับไปที่สันอ่างดีกว่า สันเขื่อน อ่ะ ไปดูกองเชียร์ก็เยอะมาก ไป ตรงนี้ก็จะอัดยาวๆกันไป อ่ะ ไปดูบรรยากาศการวิ่งกันยาวๆไป
พูดไม่ได้ ไปยาว
ช่วงนี้ก็ฟังเสียงหายใจผมไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าณจุดตรงนี้กับบวกไปอีกสักหนึ่งกิโลเนี่ย จะเป็นเนินสุดๆเลย อย่างเหนื่อยเลย อ่ะ ไปดูไปดูตรงนี้ได้มาใช้เพจสี่ครึ่งเลยครับ ตรงนี้ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆ เนินสุดๆเลย
เหนื่อย
ฮ่า
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปจุดกลับตัวจุดสุดท้ายของระยะทาง สิบ กิโลนะครับ ก็เมื่อกี้มีผู้นำนำไปแล้ว อ่า เดี๋ยวผมขอวิ่งไปกลับตัวด้านหน้ากันละกันกองเชียร์ก็เยอะดี มันทำให้เรามีกำลังใจ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
เยี่ยมครับเยี่ยม
เอาเลยครับเมื่อกี้นี่แวบๆเห็นเหมือนน้องบิ๊กซีมาร่วมงานนี้ด้วย อ่ะเรามาให้กำลังใจน้องกันแล้วกันครับ จังหวะแบบนี้จะเป็นจังหวะที่นักวิ่งค่อนข้างชอบนะครับสำหรับตัวผม เนื่องจากว่าเราได้วิ่งวิ่งสวนคน ทำให้เรามีพลังในการวิ่งเพิ่มมากขึ้น เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะอัดกันขนาดไหน อ่ะ ไปดูกันไปดู อ่า จังหวะสวนคนก็เอาหน่อยครับผม <laughs> คนวิ่งเก่งเยอะมากเลยครับงานนี้ อืม ดูแต่ละท่านครับ สุดยอดทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวไป
อ่า ตรงนี้เราก็จะออกมาจากอ่างเก็บน้ำบางพระแหละ คนอย่างเยอะเลยครับ อันนี้จะเป็นนักวิ่งกลุ่มฟันลัน ระยะทาง ห้า โล คนเยอะอย่างนี้ เราก็ต้องอัดโชว์สักหน่อย อ่า ไปดูไปดูว่าเราจะแซงกันได้เยอะไหม อ่ะ ลุยเลย
ขวาไว้นะครับเขาจะปล่อยรถ
ตอนนี้ผมก็ได้พี่ๆสองท่านข้างหน้านะครับ ช่วยประคองความเร็วผมไปเรื่อยๆ ตอนนี้จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณที่ สามสี่ห้า ถึง สามห้าศูนย์ ครับ ในช่วงท้ายนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายโค้งสุดท้ายก่อนที่จะเข้าเส้นชัย บรรยากาศภายในจะเป็นอย่างไรในการเข้าเส้นชัย เดี๋ยวเราไปดูกัน <laughs> เอาซะหมดแรงเลยครับนี่ฟอร์มการวิ่ง นี่เอาสักหน่อยเอาสักหน่อยอัดเข้าไป อ่า
เข้าแล้วเข้าแล้ว เดี๋ยวรอไปดู ว่าได้อันดับที่เท่าไหร่ไหมเนาะโอเค เหนื่อยมากสิบโล อ่าจบไปแล้วครับ สิบเค เวลาเดี๋ยวรอรอไปดูคลิปที่เขาจะแสดงที่คอมเรา ตอนนี้เหนื่อยมาก <laughs> อ่ะฉายดูบรรยากาศได้เลย
ถ่ายรูปได้นะคะ ที่บริเวณชัตเตอร์ลันค่ะชัตเตอร์ลันจะอยู่ที่ใกล้ๆกับจุด finisher เลยนะคะ สวยมากจริงๆต้องบอกว่าใครเป็นนัก
รอลุ้นรอลุ้น
ในการวิ่งเนี่ย เหรียญของมิตซูบิชินะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยมากเลย อย่าลืมมาอีกนะคะทุกๆปี เราจะจัดกันแบบนี้นะคะก็
คนเยอะมากครับตอนนี้
ปีเลยก็จัดมา
ดูได้ดูได้
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะคะครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามของการ
จบกันไปแล้วครับกับไอระยะทางมินิมาราธอน สิบ กิโล ก็ผลการแข่งขันออกมาเมื่อกี้ลองสแกนดู ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คน อันดับรวมนะครับผมได้ที่อันดับ ยี่สิบเอ็ด ส่วนประเภทเนี่ยรุ่นผู้ชาย ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า อยู่ที่อันดับ ห้า ทำเวลาไปได้ สี่สิบ นาทีกับอีก สามสิบสาม วินาที เฮ้ยรู้สึกเสียดายมากเลยครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมีราคาแรงๆเลย เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวลุยกันใหม่แล้วกัน เดี๋ยวจะพัฒนาทำซับ สี่สิบ ให้ได้ <laughs> อ่ะ ดูนี่ เดี๋ยวแคปขึ้นหน้าจอในนี้ให้ดูแล้วกัน อ่ะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟัง การวิ่งของ HiJACK Story ของเรานะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ